เจนนี่ถึงกับงง ทำไมเอ พศินพูดกำกวมบอกคิดเกินเพื่อน รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ สวัสดีและทักทายคุณผู้ชม ในคลิปนี้กลับมาอยู่ด้วยกัน อัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ หลังนักแสดงหนุ่มเอ พศิน เรืองวุฒิออกไปให้สัมภาษณ์ถึงข่าวคราวความสัมพันธ์กับนางเอกสาวเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ ในทำนองว่าตนยอมรับว่าคิดเกินเพื่อนกับเจนนี่ และกลายเป็นประเด็นที่ฮือฮาไปก่อนหน้านี้ค่ะ ล่าสุดเจนนี่ค่ะได้ให้สัมภาษณ์เคลียร์เรื่องนี้ โดยเธอก็บอกนะคะว่ายอมรับว่างงอย่างที่ทุกคนก็งง ไม่เข้าใจว่าทำไมเอ พศินพูดไปแบบนั้น และอยากให้ฝ่ายชายให้เกียรติตัวเองอย่างที่ตัวเองให้เกียรติทุกคนด้วย พร้อมบอกชีวิตทุกวันนี้ก็มีแค่ลูกเท่านั้น ข่าวกับพี่เอ พศินเจนรู้จักกับพี่ๆหลายคนในวงการ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นมารยาทที่เราต้องคุยกับทุกคนอยู่แล้ว และมีเรื่องของธุรกิจที่ต้องใช้ทีมของพี่เอ เพราะฉะนั้นเจนว่ามันเป็นการคุยเหมือนตามมารยาทมากกว่า คลิปที่เขาให้สัมภาษณ์ก็ฟังแล้วเจนก็ยังงงๆเหมือนกัน เหมือนที่คนอื่นก็งง ถ้าคนอื่นจะเข้าใจผิด เจนว่าวันนี้เจนชัดเจนกับคำพูดแล้ว การที่พี่เขาจะพูดอะไรเขาก็ต้องให้เกียรติเจนนี่ เพราะเจนก็มีลูกแล้ว เหมือนที่เจนก็ให้เกียรติพี่ๆในวงการทุกคน จุดโฟกัสตอนนี้คือลูกเท่านั้น ไม่มีอะไรในชีวิตที่มีความหมายมากเท่ากับลูกอีกแล้ว